ต่อไปเป็นการเจริญพระคาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก
อิติปิโส
ภะคะวา อะระหังวัจจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัมมาสัมพุทโธวัจจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาวิชาจรณะสัมปันโนวัจจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสุขโตวัจจะโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาโลกวิทูวัจจะโสภะคะวาอะระหังตังสรณังคัจฉามิอะระหันตังศิรสานามามิสัมมาสัมพุทธังสรณังคัจฉามิสัมมาสัมพุทธังศิรสานามามิเวชาจรณะสัมปันนังสรณังคัจฉามิเวชาจรณะสัมปันนังศิรสานามามิสุขตังสรณังคัจฉามิสุขตังศิรสานามามิโลกวิทังสรณังคัจฉามิโลกวิทังศิรสานามามิอิติปิโสภะคะวาอนุตตโรวาจโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาปุริสธรรมสารติวาจโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัทธาเทวมโนสานังวาจโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาพุทโธวาจโสภะคะวาอนุตตรังสรณังคัจฉามิอนุตตรังศิรสานามามิปุริสธรรมสารติสรณังคัจฉามิปุริสธรรมสารติศิรสานามามิสัทธาเทวมโนสานังสรณังคัจฉามิสัทธาเทวมโนสานังศิรสานามามิพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังศิรสานามามิอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาโรปะกันโตอเนจลาคณปารเมจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาเวทนากันโตอเนจลาคณปารเมจะสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอิติปิโสภะคะวาสัญญาคันโตอเนจลาคณปารเมจะสัมปันโน อิติปิ โส ภะคะวาอิติปิ โส ภะคะวาสังขาราขันโตอเนจลากนปารเมจสัมปันโนอิติปิ โส ภะคะวาอิติปิ โส ภะคะวาวิญญาณขันโตอเนจลากนปารเมจสัมปันโนอิติปิ โส ภะคะวาอิติปิ โส ภะคะวาปัสวีจักวาลจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิ โส ภะคะวาเตโชจักวาลจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิ โส ภะคะวาวายโยจักวาลจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิ โส ภะคะวาอาโปจักวาลจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิ โส ภะคะวาอากาสาจักวาลจาตุมหาราชิกาตาวติงสาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิ โส ภะคะวายามาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิ โส ภะคะวาสุจิตาธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิ โส ภะคะวานิมมานรติยาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิ โส ภะคะวากามาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิ โส ภะคะวารูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิ โส ภะคะวาปัทมจานธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิ โส ภะคะวาทุติยญาณธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิ โส ภะคะวาตติยญาณธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิ โส ภะคะวาจตุทญาณธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิ โส ภะคะวาปัญจมญาณธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิ โส ภะคะวาอากาสานัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิ โส ภะคะวาวิญญาณัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิ โส ภะคะวาอาจินสัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจรธาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน อิติปิโสภะคะวาโสตาปฏิมาคทาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสกิทาคาปฏิมาคทาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอนาคาปฏิมาคทาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอรหันตปฏิมาคทาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาโสตาอรหันตปฏิภลทาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาสกิทาคาอรหันตปฏิภลทาตุสัมมาทิญาณสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอนาคามิอรหันตปฏิภลทาตุสัมมาทิญาณสัมปันโน
กุศล
ธัมมาอิติปิโสภะคะวาอาอายาวเจวังโพธังสรณังกาชามิสัมโพธิปัญจอิสโลกุศลธรรมานะโมพุทธายนะโมธัมมายนะโมสังฆายปัญจโพธานามามิหังอาปามาโจปาเกมาสังอังโคสังเวทาโภกายาปะอุปัสสะชะสุเหปัสสายาโสโสทัสสะอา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 นิเตชะสุเนมะโคจนาวิเวอาสังวิสุโลปุสะภูภาอิสวาสุสุสวาอิกุศลธรรมาเจติวิอาที
ปิโส
ภะคะวาอะระหังอาอายาวเจวังโพธังสรณังคาชามิสาโพธิปัญจอิสโลธรรมากุศลธรรมานันทวิวังโก
อิติสัมมา
สัมโพโธสุขลาโนยาวเจวังโพธังสรณังคาชามิจาตุมหาราชิกาอิสโลกุศลธรรมาอิติวิชาจารณสัมปันโนอุโยาวตาวเตงสาอิสโลกุศลธรรมานันทปัญจสุขโตโลกวิโทมหาเอโอยาวเจวังโพธังสรณังคาชามิยามาอิสโลกุศลธรรมาภามาสาธปัญจตาตตาตาปารมีอนุตตรยมาขยาวเจวังโพธังสรณังคาชามิตุติตาอิสโลกุศลธรรมาปุยาปังคาปุริสธรรมสารทิยาวเจวังโพธังสรณังคาชามิเมมานรติอิสโลกุศลธรรมาเหตุปวตาตาเทวมนุสานังตาตายาวจีวังโพธังสรณังคาชามิปรณิมิตอิสโลกุศลธรรมาสังขาราคันโต ทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปะขันโทพุทธาปาปาจาวเจวังพุทธังสรณังคาจามิธัมมาอิตโลกุศลธรรมานาติปัจจยาวินปัญจภควตายาวนิพพานังสรณังคาจามินะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะโพธิลาโลกลากลกนาเอเตนะสาเจนะสุวัติโหนตุโลหุโลหุโลสวาหายนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเวสิเวสิเวสิเมสิเมสิเกสิเกสิเกสิวาติวาติยามาโสสุวัติโหนตุโลหุโลสวาหายอินทสาวังมหาอินทสาวังพรหมสาวังมหาพรหมสาวังจากวัติสาวังมหาจากวัติสาวังเทวาสาวังมหาเทวาสาวังอิสิสาวังมหาอิสิสาวังมุเนสาวังมหามุเนสาวังสาปุริสาวังมหาสาปุริสาวังพุทธสาวังปัจเจกโพธสาวังอรหันตสาวังสาปเจติวิชาสลานังสาวังสาพโลกาอิริยานังสาวังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหนตุสาวังคุณังวัจจปลังเตจังวิริยังเสติกัมมังนิพพานังโมขังปุยหกังทานสีลังปัญญานิขังปุญญังอาพยังตาปังสุขังสิริโลปังสุเวสติเสนังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหนตุหุโลหุโลหุโลสวาหายนะโมพุทธัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปะกันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโตสังขาราขันโตวิญญาณขันโตนะโมอิติปิโสภะคะวานะโมพุทธัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปะขันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโตสังขาราขันโตวิญญาณขันโตนะโมสวากขาโตภะคะวตาธัมโมนะโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปะขันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโตสังขาราขันโตวิญญาณขันโตนะโมสวากขาโตภะคะวตาธัมโมนะโมธัมมัสสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปะขันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโตสังขาราขันโตวิญญาณขันโตนะโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆนะโมสังฆาสะทุกขังอนิจจังอนัตตาโลปะขันโตเวทนาขันโต สัญญากันโตสังขารากันโตวิญญาณกันโตนะโมสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆวาหปริสังนะโมพุทธายะมะอาอุทุกขังอนิจจังอนัตตายาวตาสหายโยโมนะอุอามาทุกขังอนิจจังอนัตตาอุอามาอวันตานะโมพุทธายะนะอากาตินิสรณะอาราปะกุตังมะอาอุทุกขังอนิจจังอนัตตา